จับมานั่นก็ตกปลาตัวใหญ่ได้มา
อะไรจะเล่นน้ำทะเลเหรอ
อ๋อไหนล่ะลูก
เล่นน้ำทะเลก็ไปน้ำไม่ได้ว่าจะไปดูปลา
อ๋อ
นั่นนะเลี้ยวขวาไป
ไม่รู้แล้วจะไปตรงไหนก็คอย
หรือจะกินหรืออยากกินส้มตำ
ส้มต้ม ยายหมูจะไปดูปลาไหม
ก็
ไปดูปลาก่อน ไม่นั่งกินเหรอ
ร้านอาหารริมทางแหลมเสด็จ
ทางเดินชั่วคราวเหรอ ชั่วคราวชั่วคราวแปลว่าเขาจะให้เดินแค่ชั่วคราวใช่ไหมป๊า เพราะว่าเขาจะสร้างอะไรนะ
เขาทำหลังคาทำทางใหม่ เขาให้เดินชั่วคราว
เย่ที่จะ รู้สึกแน่นท้อง เขามีสายเชือกมันรัด
ทำหลังคาทำอะไรใหม่เขาทำเสร็จแล้วเขาถึงให้เข้า
ห้ามเข้าห้องน้ำอยู่ด้านในตรง ทางไหนอ่ะ ประตูอะไรไปอยู่หน้าประตูน้ำ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจันทบุรี ในช่วงปรับปรุง
อีโม่ไหม มันใช่อีโม่
ปลาสลิดหินม้าลาย นี่ปลามิโม่ ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนมิโม่
เอาไป ก็พูดมา
ไปเดี๋ยวลูก
แล้วก็กดไปดูว่ามันจะ
แบทฟิต ตรงตัวไหมปลาข้างคาว ดูแล้วครับหนูก็ดูมันต่อไปสิลูก
โอ้โห
ปลานักเลงลูกปลานักเลงปลาไหล
หลายสายชี
มอเร่ มอเร่
อะไรอ่ะป๊าป๊าหนูไม่เห็นเลย
ปลาไหลมอเร่นั่นน่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ มาดูการ์ตูนอีกแล้วลูกเร็ว พี่แก้มมาดูการ์ตูนเร็ว นี่ ปลาการ์ตูนดำ ปลาการ์ตูนป้อง เนี่ย ปลาการ์ตูนป้องกับปลาการ์ตูนดำตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย นั่นเป็นอะไร มันเป็นอะไรเนี่ยขึ้นไปข้างบนน้ำน่ะ
ปลาตัวต่อไปอ่ะ โอ้ยปลา ไปเล่นน้ำแล้ว
ปลาเล่นน้ำอันนี้ปลาสลิดเอาไปแดดเดียวไหม สลิดทะเลลูก
ปลาอันนี้ตัวอะไร นู่นน่ะมันติดอยู่ตรงนั้น
กระพงแดง
ปิงทะเล
เนี่ยเม่น
ปิง
อันเนี้ยปิงอันเนี้ยเม่นทะเล อันนี้ปิงกินได้ทั้งสองอย่าง ตระกูลมันไง อันนี้ถ้ามาอยู่ในเข่งก็เป็นปลาลัง นี่
แม่จ๋าดูสิ
ปักเป้าปักเป้าปักเป้าฟันคม ปักเป้า นี่ปลาเบนลูก กระเบน
แม่จ๋าตัวอะไรดำๆอ่ะ
นี่ลองมันกัดแล้วลูกนี่
ป๊าป๊าตัวอะไรดำๆอ่ะ
นี่ไงปลาปลากระ
ตัวอะไรสีฟ้า
อ่านไม่ออกก็ดูข้างบนมันมีปลากระลิดอยู่แหวกใบกระหลิ
ไม่เห็นเลยเป็นสีฟ้า
อ๋อ มันเป็นปลา มันเป็นปลาพยาบาล มันเป็นปลาควายเด็ก
ปลากำลังหน้างอน ปลากำลังหน้างอน
ปลาควายเด็ก
ตลกตลกตอนนี้ปลากำลัง
นี่ แม่ไป
ไม่ยังหนูเนี่ย อภิชาติกินไหม
อยากกินจังเลย
อภิชาติกินไหม ไม่ยอมออกมา
ป๊าป๊า
อุ้มลูกหน่อยลูกไม่เห็นลูกส่องหาก็ไม่เห็น
อุ้มหลานหน่อย
ป๊าป๊า
ให้บอลอุ้มดู
ป๊าป๊าไปบอกเจ้าหน้าที่เอาขึ้นมาก่อนได้ไหม
ดูขึ้นมาจอ
สาหร่าย
นู่นเห็นไหมนู่นนู่นน่ะดาว
มีปลาดาว
เห็นไหม นั่นแหละดาวทะเล
ดูของปลอมของจริงนี้ดูเสือกไม่เสือกกลัว
แม่จ๋าปลาดาว
ของปลอม
แม่จ๋าปลาดาว
ไหนว่ายไปว่ายมา เอานี้ลูก พี่แก้ครับเอานี้ครับ พี่แก้พี่แก้ เอาสตาร์ฟไว้ลูกมันตายแล้วเอาสตาร์ฟไว้ ปลาฉลามแล้วชักชัก
ป๊าป๊าจ๋าปลาฉลามมันไม่กัดคนใช่ไหมอ่ะ
อันนี้มันกินปลาเล็ก กินปลาเล็ก
โอ้ป๊าป๊า
เก๋าลูกเก๋า
แม่
เอาแก้มจะกินปลาแล้ว
ไอ้เก้าถามแม่ว่า เก้าถามแม่ปลาเก๋าอะเก๋าเปล่าแม่ง้อไงเก๋าแม่มึงเก๋าเว้ย
พ่อป๊าป๊านั่นไงเม่น
หอยเม่น ไป
เก๋าเก๋าเก๋าไหมเก๋าไหมผมเก๋า
ไป พี่เกอร์จะกินปลาเหรอลูก
ไม่มีตัวใหญ่
ตัวใหญ่ปลาเก๋าลูกตัวใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากปลาเก๋าทำไรถามสิ
ไม่กลัวหรอก
ปลาเก๋าทำไรถามสิ
หวานกลัวไหมกลัวไหม
ว้า
กลัวไหม
เก่าไหมผมเก่าไหม
เอา
พี่เกอร์มัน เก๋าไหม เก๋าไหม
โอ้ยดูมันทำหน้า
เก๋าไหมเก๋าไหม
ดูเกอร์ทำหน้า
มาดูเนี่ยมาดูในอุโมงค์นี่มีปลาฉลามด้วยลูก
ป๊าเข้าไปในอุโมงค์
เอาแล้วในอุโมงค์ พี่แก้วมาดูปลาฉลามเร็ว
เกอร์มานี่เร็วลูกเร็ว
ดูหน้าตามตลกไหม หน้าตามตลกไหม หน้าตามเหมือน
ไม่ต้องหัวเราะหรอกเองนะหลายลูกคนที่ร้องไห้เกือบตาย พาแม่ร้องไห้เกือบตาย
นี่ ดอกไม้ทะเล มันมาเกาะอยู่ดอกไม้ทะเลโตมาเกาะเดี๋ยวเขาก็มาออก เขาก็มาออก
เขาไม่กลัวปลากัดเหรอ
เพราะว่าเขาปล่อยปลาออกไง ฮะ เนี่ย พอมันใหญ่มามันจะเป็นดอกนี้
มันมีชีวิต
ก็มันเดิน
เข้าไปผสมพันธุ์
มันก็เดินไปเดินมา
ปลา
มันจะเพาะปลาการ์ตูนที่อยู่ได้
ป๊าป๊าลูกกลมๆ
เพราะตัวนี้เป็นพิษมันเนี่ย
ลูกกลมๆอะไร
นั่นน่ะคือพิษมัน มันจะมีเข็มอยู่ของปลายเวลาปลาไหนมามันจะช็อตแล้วกิน จะมีแต่พวกเนี่ย ไอปลาดอลลี่สีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็ปลามีโม่พวกนี้มันจะอยู่ได้เพราะมันมีตัวต้านพิษ
มีปลิงด้วย
อันนี้ไม่สู้ระยอง ไม่สู้ระยอง แต่ก็โอเค
จะให้ ปูเจ ให้ดูเป็นเจ้าเปิด
มาแล้ว
ก็เป็น
เปลือกหอย พี่ข้าวมาทางนี้พี่ข้าว
บอกครอบครัวเลย ครอบครัว
ไงลูก
ก็ต่อโอ้โหมัน ตาปลาแข็ง
ปลาดุก
ปลาดุกทะเล
ปลาดุกทะเลปลากระพงไปดูในจานอ่ะ อันนี้ปลากระพงเตรียมรอทอดน้ำปลา ปลากระพงเตรียมรอทอดน้ำปลา พวงแดง เก๋าจุดน้ำตาล ปลาหมึกไข่หมึก อะไรแม่เอาหอยนางรมไหม เห็นไหม กินกับใจหมูไง เอาไหม <laughs> ผมดูอาหารที่แหลมเสด็จนะครับ
ไปนั่งหอย
โอ้ หลับสบายที่เด็กน้อย เย็นเย็น นั่นแหละ แถวต้นเตยตรงนู้น กีเล็งร้านอาหารตามสั่งไว้เจ้าหนึ่งอยู่
เห็นหา
ร้านตามมันดูน่ากิน ปลาหมึกปลาหมึก หา
อะไรป่าจ้าส้มตำมีนะข้าวเหนียวไก่ย่างจ้า อะไรดีจ้ามีเสือให้นั่งนะคะ
มีเสือนั่งฟรีนะลูก
โอ้ยใต้นะ ของอร่อยอร่อยหอยนางรมยำได้นะคะ
หนูเดินมาเร็วจังเลยอ่ะลูก
หาอะไร
เล็งร้านนี้ไว้
เร็วรีบลงไป
นั่งตรงนี้ก็ได้ลูกนั่งตรงนี้